วันนี้จะมารีวิวชีวิตปี 1 ม.หัวเฉียว เรียนยากไหม กดดันไหม สังคมเพื่อนเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ ในวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาพูดเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับเรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คือคุณไลออนกนกวรรณแจ่มฟ้านะครับที่จะมาร่วมพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์รีวิวชีวิตปีหนึ่งในคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ
พี่ไลออนค่ะก็มาจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมค่ะรหัสปี63ค่ะ
SW รุ่น 31 เหมือนกับเชนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเนาะต้อง
ในช่วงโควิดเนาะ
ใช่ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การเรียนนะกดดันไหมแล้วก็เจอกิจกรรมอะไรบ้าง สังคมเพื่อนเป็นอย่างไรนั่นเอง
ไหนขอคำถามแรกเลยน้องเชน
เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ คำถามแรกคือ
ค่ะ
ปีหนึ่งเรียนหนักไหม
บอกเลยว่า มันก็ไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่หรอกสำหรับ
อืม
ตัวพี่เอง ในช่วงปีหนึ่ง ก็เป็นช่วงเวลาที่โรคระบาดด้วยแล้วก็การเรียนการสอนก็มีทั้งผสมผสานออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็ไปเรียนในห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยลำบากนะเพราะว่า
อือหือ
อาจารย์เขาก็เตรียมข้อมูลมาเต็มที่ในการสอนสำหรับในคณะวิชาเนี่ยอาจารย์เขาจะเน้นข้อมูลเลยนะให้เราที่จะแบบว่าจบออกไปอ่ะเหมือนแค่ปีหนึ่งเนี่ยเขาอัดพื้นฐานแบบเต็มที่เลยสำหรับคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมเนี่ยอย่างเช่น สวัสดิการสังคมมีอะไรบ้างคือเขาจะอัดความรู้แบบเต็มที่เลยแล้วก็ข้อสอบก็คือ หนักพอสมควรที่ผ่านมา
อืม
เราต้องเอาวิชาชีพที่เราเรียนไปทำงานกับผู้คนก็เลยต้องเน้นให้เราจบออกไปแล้วทำงานได้มันก็ไม่หนักสักเท่าไหร่ถ้าเราตั้งใจเรียนมาเนาะ
อืม
ค่ะ
สำหรับเชนะเชนมองว่ามันไม่หนักนะแต่ว่ามันท้าทายมากกว่า เพราะว่า
อืม
ถ้าเทียบกับมัธยมเนาะเราแบบเพิ่งเรียนมัธยมมาแล้วเราก็มาขึ้นมหาวิทยาลัยมันจะมีบางวิชาที่เราแบบเราไม่เคยเจอมาก่อนหรือว่างานการบ้านที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็อาจจะท้าทายเราในบางส่วนส่วนถ้าเป็นเนื้อหาวิชาที่เราเรียนเนี่ยเรามองว่ามันไม่ยากเนาะยังแบบ
อืม ค่ะ อืม
ถูถ่ายไปได้นะครับนี่ก็คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะครับ และข้อต่อไปนะครับข้อที่สองคำถามจากทางบ้านนะครับทางบ้านทิปเนาะ รีวิวกิจกรรมที่ชอบหน่อย
อืม ก็กิจกรรมที่ชื่นชอบใน รายวิชาเราก็ในคณะนะสำหรับพี่เนี่ยมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมแล้วกิจกรรมมันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่อย่างถ้าเป็นรุ่นพี่เนาะก็จะเป็นรับน้องกิจกรรมนู่นนี่นั่นเยอะแยะแต่ในรุ่นโควิดเนี่ย
อืมใช่
ด้วยความที่เราอะ ได้เรียนออนไลน์เราก็ไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยนโยบายของรัฐบาลนะการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่อืม
ก็ ทำให้หลายๆคนเนี่ยด้วยความที่อยู่ในห้องหรือว่าไม่ได้ออกมาเจอคนอื่นเนี่ยเจอปัญหาจากด้านจิตใจสภาพจิตใจมากมายอาจารย์ที่คณะเนี่ยเขาก็เลยคิดกิจกรรมดีๆขึ้นมาเพื่อสานสัมพันธ์แล้วก็สร้างความอบอุ่นให้ในคณะ
อา ใช่ใช่ใช่ อา อือฮึ
กิจกรรมที่ดีมากๆเลย
ศิลปะบำบัดใช่ไหม
ได้ค่ะอืม
อา
มันดีมากเลยนะมันทำให้เราแบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการทำงานของเรานะอย่างในวิชาชีพของเราอะอย่างถ้าเราทำงานกับเด็กเราก็เอาตรงเนี้ยไปใช้ได้
อืมล่าสุดเลยก็คือรักนี้ไม่จืดจางก็น่าสนใจแล้วก็สนุกสนานน้ำตาแตกกันเยอะมากเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ
พูดคุยกันเยอะมากใช่แล้วก็แบบแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กันแชร์ปัญหาเนาะที่เราเจอกันมาแล้วก็ทำให้เราในชั้นปีหนึ่งเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นพี่คิดว่ามันเป็น
<chuckles> อา อืม ใช่ อืม
เรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งเลยแหละน้องเชนล่ะมีไหม
ถ้าในมุมมองของกิจกรรมที่เป็นมหาวิทยาลัยก็แล้วกันเนาะ คืออย่างที่บอกอะมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็ได้ทำกิจกรรมไม่เยอะเนาะแต่สำหรับเชนนะโชคดีอย่างคือเชนได้เป็นตัวแทนของคณะไปถือพานไหว้ครูเนาะไหว้ครูที่มหาวิทยาลัยไหว้ครูคณะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเป็นตัวแทนนายสงกรานต์นางสงกรานต์เนาะเมื่อวันที่ 8เมษายนที่ผ่านมาก็ได้ไปแข่งเดินนายสงกรานต์นางสงกรานต์แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จัดกันแบบเรียบง่ายเนาะจำกัดคนแล้ว
ใช่ ว้าว อืม เออ
ก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าสนุกนะสำหรับเชนนะแต่ที่ประหลาดใจคือไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้ที่สองได้ที่สองมาก็
ใช่ ถูใจค่ะ อื ม
อ่า
เก่งมากค่ะน้องเชน
เออเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็สนุกมากๆเลยจริงๆกิจกรรมมันมีเยอะมากนะมหาวิทยาลัยอ่ะ
เนื่องด้วยสถานการณ์ใช่
คำถามข้อที่3กันนะครับ คำถามจากผู้ชมทางบ้านอีกแล้วเนาะหาเพื่อนยากไหม
ค่ะ ในเรื่องของการหาเพื่อนแน่นอนว่าไม่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนไปเรียนที่ไหนใหม่หรือย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือการหาเพื่อน
อืม
เราจะหาเพื่อนยังไงใช่ไหมพี่เชนก็คือการที่เรา เปิดใจต้อนรับสิ่งใหม่ๆถ้าเราเปิดใจ ต้อนรับเพื่อนแล้วก็เรียนรู้เพื่อนหรือ ยอมรับในสิ่งที่เพื่อนคนนั้นเป็นแล้วก็ รับรู้ปัญหาของเพื่อนเชื่อว่าเราอะสามารถที่จะ หาเพื่อนใหม่ได้เร็วมาก
ใช
เพราะว่า
่
วิธีการหาเพื่อนใหม่มันก็ไม่ได้ยากใช่ไหม
อือฮึใช่ใช่
สำหรับพี่เชนมีวิธีไหนมั่ง
ก็สำหรับเชนเนี่ยเชนมาสมัครเรียนตอนกุมภาเนาะหลังจากนั้นเราก็เหมือนเราได้เป็นเพื่อนกับใน
ค่ะ
Facebook แล้วเราก็มีกลุ่ม Facebook เนาะสังคมสงเคราะห์หัวเฉียวเพื่อนเข้ามาในกลุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไป add เป็นเพื่อนแล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับขอแค่เราเปิดใจนะครับแล้วก็เปิดรับเพื่อนใหม่ๆเนาะอย่างเชนเองเนี่ยเชนก็มาคนเดียวมาหาเพื่อนใหม่ที่นี่นั่นเองนะครับดังนั้นจะบอกว่าการหาเพื่อนก็ไม่ได้ยากเนาะน้องรุ่นใหม่ที่จะเข้ามานะครับก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตดูนะครับอย่างเช่นพี่สองคนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันบ้าอยู่สองคนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครคบแล้วด้วยนะ
ตีตองเออ
ติ๊งต้องกันอยู่สองคนนะครับนี่คือคำตอบของข้อที่3หาเพื่อนยากไหมสรุปก็คือไม่ยากขอแค่เราเปิดใจแล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆอย่างพี่สองคนนั่นเองเย้
สาม ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเราก็มาถึงคำถามข้อที่4จากผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะครับผู้ชมทางบ้านทิปเนาะ
ตรงผิด
ข้อที่4เนาะ ผู้ชมทางบ้านเมื่อเขาให้ถามคำถามพี่ออนแบบนี้
โอ้ โอเค
จริงๆนะคำถามข้อที่4นะครับกดดันเรื่องเรียนไหม
ถ้าเรามองในมุมอาจารย์อะอาจารย์เขาไม่ได้กดดันหรอก
อือฮึ
แต่ถ้ามองในมุมเกรดอะนะ ที่จะต้องให้ได้ A อะไร A B นะ มันกดดันมันกดดันมากแน่นอนว่ามันไม่มีใครอยากได้ F ไม่มีใครอยากได้ B ในคณะวิชาก็คือ มันยากอยู่แล้วแต่การให้คะแนนของอาจารย์คือเขามีงานให้ทำถ้าเราส่งงานครบตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็สามารถที่จะได้เกรด B ไปเลย
เกรดสูงๆได้เลยเนาะ
ชิวๆ แล้วก็ ใช่ถ้าเราสอบตั้งใจอ่านหนังสือสอบคือทบทวนในสิ่งที่เรียนมาซึ่งมันไม่ยากมันก็กดดันไหมไม่กดดันแต่ต้องจำให้ได้
ถ้าในมุมมองของเชนนะก่อนที่เราจะมาเรียนอะคิดว่าคงจะแบบแข่งกันสูงเด็กในเมืองอะเนาะเขาคงจะโอ้โหแข่งกันได้ที่หนึ่งแต่พอมาเรียนปุ๊บ
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องเรียนก็ไม่กดดันนะถ้าเราแบบมีเพื่อนที่ดีคอย
อืม ใช่
support เราอยู่เสมอเนาะเป็นช่วงใกล้สอบเนี่ยก็จะกดดันนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะสอบติดกันเลยใช่ไหมเหมือนแบบมันจะวันละวิชาวันละวิชาวันละวิชาแล้วแต่ละวิชาเนื้อหาเยอะมากเนาะแบ่งเวลาให้เป็นแล้วก็จะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เนาะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนเราสองคนที่จบปีหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง
ใช่ ค่ะ
ก็มาถึงข้อที่5กันแล้วนะครับข้อที่5ผู้ชมจากทางบ้านทิปเช่นเดิมนะครับรีวิววิชาที่ชอบที่สุดให้ฟังหน่อย
ค่ะ จริงๆแล้วขอเกริ่นก่อนเลยว่าวิชาทุกวิชาเป็นวิชาที่ให้ความรู้แล้วก็ ตอบโจทย์การออกไปทำงานได้จริงๆ
อือฮึ
แต่วิชาที่ชอบก็คือวิชาที่ปฏิบัติก็คือเป็นวิชามนุษยวิทยาอันนี้รู้ได้เลยว่าเราได้ออกไปปฏิบัติงานจริงๆได้ออกไปชุมชนจริงๆได้เรียนรู้จริงๆว่าการทำงานเป็นยังไงแล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งไปช่วยอาจารย์ถาด้วยในเรื่องของการ กรอกข้อมูลให้กับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นอาสาสมัครนะใครที่สนใจอย่างเงี้ยให้ติดตามไว้เลยอาจารย์มีกิจกรรมอะไรมั่งอาจารย์อยากให้เราทำอะไรมั่งเราก็
ใช่ใช่
ไปทำได้กับเขาเลยแนะนำเลยนะเพราะว่ามันทำให้เรามีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้อย่างมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นวิชา GE ล่ะพี่ไลออน
ที่ชอบวิชาจิตวิทยามากเลยเพราะว่า
อืม
จิตวิทยาเนี่ยมันเชื่อมโยงกับ สังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมเพราะการที่เราจะต้องไปเจอเคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้งานด้านจิตวิทยาด้วย
อืม
แต่จิตวิทยาใน GE ที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นแค่พื้นฐาน
อือฮึ
เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เรียนรู้ในการทำงานจริงๆในปี2ปี3ปี4เนาะเพราะว่าเขาจะมีฝึกงาน
อืมอืม
ใช่ ค่ะ
สำหรับเชนเนาะเชนจะชอบวิชาสวัสดิการสังคมที่ชอบเนี่ยคือเชนจะชอบใน part ที่เป็นประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการศึกษาเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมของประเทศทางตะวันตกเป็นอังกฤษเยอรมันอเมริกาอะไรแบบเนี้ยก็คือชอบมากก็ถ้าเป็นวิชา
ตัว เพราะว่า
GE ก็จะชอบวิชากฎหมายกับสังคมเราเคยไปแข่งตอบปัญหากฎหมายแล้วก็เลยมีพื้นฐานกฎหมายไม่ได้แบบยากเกินความสามารถเราวิดีโอให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ข้อสอบก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราเนาะ
อืม ใช่ เรา ค่ะ
ไปข้อที่6แล้วนะครับข้อที่6
เข้า
คำถามจากทางบ้านทิพย์เหมือนเดิมเนาะ ทำไมถึงมาเรียนสังคมสงเคราะห์มหัวเฉียวครับพี่ไลออน
เรามีคลิปให้ดูก่อนหน้าแล้วนะเป็นคลิปแยกจากคลิปนี้แน่นอนโดยพี่เชนเองนะคะ
อ่า อ่า แล้วก็มีเพื่อนๆในคณะให้เหตุผลในการที่จะมาเรียนในคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับยังไงใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ ต่อไปคำถามข้อที่7เลยแล้วกันเนาะคำถามข้อที่7นะครับ ถามว่าสังคมเพื่อนในชั้นปีเป็นอย่างไรบ้างแล้วอาจารย์ใจดีไหม
บอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยที่เราได้มาเจอเพื่อนๆในขณะนี้ในชั้นปีนี้นะเพราะว่า
อืม อืม
เรารู้สึกได้ว่าการที่เรามาอยู่ในคณะเนี้ยตอนแรกคือกังวลมากเลยว่าเราจะมีเพื่อนไหม
เหมือนกัน
จากกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราทำด้วยกันเนี่ยมันก็ ส่งผลให้เรานั้นสมานฉันท์กันมากขึ้นเรียนรู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมแล้วในส่วนของอาจารย์น่ะแน่นอนว่าอาจารย์น่ะพร้อมที่จะรับฟังนักศึกษาเสมอ
อืม
ใช่แล้วก็มีคำปรึกษาให้ตลอดเลยแล้วเขาก็แบบพร้อมช่วยนักศึกษาเสมอไม่ว่าน้องนักศึกษาจะมีปัญหาอะไรก็ตามอย่างที่อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ยื่นมือมาช่วยในเรื่องของทุนอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่า
อือหือ
ใครที่มีปัญหาสามารถเข้าไปหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์ทุกคนใจดีมากๆค่ะ
ถ้าเป็นสังคมเพื่อนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเรากลัวจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้เพราะแต่พอมาอยู่ปุ๊บ
ใช่
เด็กต่างจังหวัดก็เยอะนะเพื่อนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็น่ารักทุกคนแล้วก็นิสัยดีมากๆคอย support กันก็เด็กหัวเฉียวก็น่ารักด้วยเนาะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวนะครับชีวิตปีหนึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด-19
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากน้องๆเนาะ
ให้เรามองที่เป้าหมายและอนาคตไว้ ถ้าเรามีเป้าหมายแน่นอนว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเราสามารถกลับมาที่เป้าหมายได้เสมอจริงๆ เพราะว่า หลายคนอ่ะไม่มีเป้าหมายพอเดินไปฉันเรียนไปทำไม
อืม
ฉันไม่รู้ว่าฉันเรียนทำไมเนี่ยสาขาเนี้ยฉันไม่รู้
อืมอืม
พ่อแม่ฉันอยากให้ฉันเรียนฉันก็เลยมาเรียนอันนี้คือไม่มีเป้าหมายมันทำให้เราหลงหายได้มันทำให้เรา
อืม อืมอืม
สเปะสปะได้มันทำให้เราเรียนไม่จบแล้วก็ที่สำคัญพอได้ F สักวิชาหนึ่งอะเครียด
เออเครียดใช่
หลายถ้าเราทำดีมาตั้งแต่เริ่มอะ แน่นอนว่าปัญหามันจะไม่เกิด
อืม
ให้เรามองที่เป้าหมายเข้าไว้นะคะ
อืมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับใครมีเป้าหมายมีความหวังอยากเป็นนักสังคมสงเคราะห์อยากทำงานช่วยเหลือสังคมนะครับอยากให้ทุกคนลองมองคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะของทุกคนด้วยนะครับพวกเรานะครับยินดีต้อนรับน้องๆ64
ค่ะ ค่ะ
65 66 67 68 69 70อยู่ทุกรุ่นต่อๆไปนะครับ
กด ใช่แน่นอนว่าทุกรุ่น
ขอบคุณพี่ไลออนนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตรีวิวปีหนึ่งของเราในวันนี้นะครับไม่คิดว่าจะจบปีหนึ่งมาด้วยกันในสถานการณ์โควิดอย่างนี้
ค่ะ ติ๊กต็อก <laughs> ปวดหัวเลย
เออปวดหัวเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ
ค่ะ
ใครมีข้อแนะนำติชมก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ให้เราปรับปรุงแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะครับ
หรือ ว่ามีคำถามเนาะถามเข้ามากันได้เลยนะคะเราแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยพร้อมที่จะให้คำตอบเสมอค่ะ
สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย